สนับสนุนโดย ใหม่ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น กวาง ดวงฤทัยหลังจากแจ้งเกิดจากซิงเกิลที่มีชื่อว่า เขาบ่ได้มีใจ เขาแค่มีเน็ต ที่ featuring กับอินดี้หนุ่มเสียงดีเมคอภิสิทธิ์ ล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ ได้ข่าวว่าเป็นภาคต่อจากซิงเกิลแจ้งเกิดอีกด้วย
สวัสดีค่ะ น้องกวาง ดวงฤทัยนะคะ เจ้าของผลงานเพลงเขาบ่ได้มีใจเขาแค่มีเน็ตนะคะ แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดนะคะ ตั้งใจว่าสิลืมค่ะ ที่มาที่ไปของการเป็นศิลปินล่ะคะ ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยหนูอ่ะชอบร้องเพลง
อืม
ตอนสมัยเรียนนะคะจะไปประกวดอของโรงเรียนใช่ค่ะของโรงเรียน พอเรียนจบรายการไมค์ทองคำเขาเปิดรับสมัครออดิชั่นก็เลยได้เข้าประกวดไมค์ทองคำแล้วทีนี้พอประกวดไมค์ทองคำเสร็จก็หยุดไปเลยตอนนั้นโควิดแล้วทีนี้เราก็เลยแบบคุยกับผู้ใหญ่รอบข้างเราว่าจะทำยังไงดีหนูอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องอะไรแบบเนี้ยอยากมีเพลงเป็นของตัวเองได้มีโอกาสได้ไปแบบทักหาแบบอาจารย์เขียนเพลงจนกระทั่งพี่เจี๊ยบนิสานะคะหนูทักไปหาพี่เจี๊ยบนิสา พี่เจี๊ยบนิสาก็ติดต่อกลับมาแล้วก็เลยถามว่าโอเคอยากได้แนวเพลงประมาณไหน
ก็เลยมีเพลงของตัวเองได้เป็นศิลปินเลยคือคือแบบมาจากทุนของตัวเองทั้งหมด
ใช่ค่ะทำเองหมดทุกอย่างเลยเพลงเขาบ่ได้มีใจเขาแค่มีเน็ตคือตอนแรกอ่ะหนูเป็นนักร้องโนเนมที่ไม่มีใครรู้จักเลยไม่รู้จะทำยังไงพี่เจี๊ยบก็เลยแนะนำมาว่าเดี๋ยวพี่จะแต่งเพลงแต่งเป็นเพลงคู่ดีกว่าแล้วก็หานักร้องชายมา
ค่ะ ค่ะ
feat
อืม
ตอนนั้นก็จะเป็นพี่เมกอะค่ะที่มีกระแสมากเลยตอนนั้น
อืมอือฮึ
ก็เลยได้พี่เมกมา feat พอเพลงมันปล่อยมาแล้วผลตอบรับมันดีมากๆแล้วก็กระแสการรับชมอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันเยอะมากๆค่ะ
อืมแล้วตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดซึ่งเป็นภาคต่อกับเพลงแรกด้วย
ใช่ค่ะชื่อเพลงว่าตั้งใจว่าสิลืมค่ะก็เป็นพี่เจี๊ยบนิสาเป็นคนแต่งเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของดนตรีเรียบเรียงก็จะเป็นอาจารย์อิ่มนาโนนค่ะซิงเกิลสองนี่ก็จะเป็นต้องบอกก่อนว่ามันเป็นต่อจากภาคแรกนะคะคนที่เขาแอบชอบอะค่ะผู้หญิงแอบชอบพระเอก
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้ก็คือแบบเหมือนอกหักจากเขาแล้วแหละค่ะเขาเพราะว่าเขามีแฟนแล้วเนาะไปเที่ยวเหมือนจะแบบไปอยากลืมเรื่องแบบไปทำยังไงก็ได้ให้มันลืมเรื่องราวเก่าๆของเขาเที่ยวกับแฟนใหม่ใช่ไหมคะเริ่มมีแบบชนแก้วหรือสบตากันพูดคุยกัน
ค่ะ อืม อืม
แล้วภาพมันจะแวบขึ้นมาเลยว่าแบบทำไมอ่ะทำไมต้องแวบขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันก็จะทำให้พี่เขาอ่ะลืมไม่ได้สักทีตั้งใจว่าสิลืมแต่หากเติมหลายหูบอเจ็บจนใจบอกพอ แต่เฮาฝืนหักต่อไป ประมาณนี้ค่ะ
อืมเห็นบอกตอนนี้เตรียมทำซิงเกิลสามที่เป็นภาคต่อของซิงเกิลสองด้วย
ใช่ค่ะก็จะจบเลยหนึ่ง สอง สามสุดท้ายนี้นะคะน้องกวางก็ขอฝากผลงานเพลงไว้ด้วยนะคะเขาบ่ได้มีใจเขาแค่มีเน็ตนะคะแล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดนะคะตั้งใจว่าสิลืมนะคะทางช่อง YouTube กวาง ดวงฤทัยนะคะแล้วก็ Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ช่อง TikTok ของน้องกวางเองนะคะชื่อว่ากวางดวงฤทัยทั้งหมดเลยค่ะ
ไปค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย